สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เช้าวันใหม่ที่เราจะได้ รับคำหนุนใจพระคำยามเช้าที่ทำให้เราได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่าพระองค์ทรงรู้และก็เข้าใจ พระองค์ทรงรู้และก็เข้าใจ ในพระคัมภีร์สดุดีนะครับบทที่31ข้อที่7ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่31ข้อที่7ได้กล่าวว่า ข้าพระองค์จะเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ยากของข้าพระองค์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้าพระองค์จะเปรมปรีและยินดีในความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทอดพระเนตรความทุกข์ใจของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทราบเรื่องความทุกข์ยากของข้าพระองค์ พี่น้องครับท่ามกลางความทุกข์ใจความทุกข์ยากลำบากของเรา พระเจ้าทรงทราบ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงมองเห็น พระเจ้า มองเห็นความทุกข์ใจและก็ความ ทุกข์ยากลำบากของเรา เพราะว่าผู้เขียนพระคำสดุดีตอนนี้ได้ตระหนัก ได้ รู้ ว่าพระเจ้าผู้ทรงรักเขาที่สุดเนี่ย ทรงรู้แล้วก็ทรงเห็น เห็นอะไรครับเห็นความทุกข์ เห็นชีวิตที่ลำบาก ของ คนนั้น ผู้เขียนจึงมั่นใจว่าพระเจ้าจะไม่ นิ่งเฉย เป็นภาพเดียวกับ พ่อกับลูกหรือว่าพ่อแม่กับลูก เมื่อเรา เห็นลูกของเราลำบาก มีชีวิตที่ลำบากหรือว่าเรารู้ว่าเขากำลัง มีชีวิตที่ลำบากอยู่หรือว่าเขามีความทุกข์ใจเนี่ย ความเป็นพ่อเป็นแม่เราก็จะไม่อยู่เฉยใช่ไหมครับ และยิ่งกว่านั้นพระเจ้าซึ่งเป็นเปรียบเสมือนพระบิดาของเราเราเปรียบเสมือนลูกของพระองค์ พระบิดาที่ยิ่งใหญ่ กว่าพระบิดา พระบิดาที่ยิ่งใหญ่กว่าพ่อที่เป็นมนุษย์เนี่ย ย่อมที่จะไม่นิ่งเฉย พระเจ้าจะมาช่วย พระองค์จะช่วย คนเหล่านั้นแน่นอน ดังนั้นนะครับความทุกข์ยาก ไม่ว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากหรือมีความทุกข์ใจใดๆก็ตามเนี่ย ผู้เขียนมาว่าเขากลับเปรมปรี ยินดีได้เพราะว่าเขารู้ว่าเขามีพระเจ้า ท่ามกลางความทุกข์ยากทำให้เขายินดีได้ นี่เป็นสิ่งที่ยากนะครับพี่น้อง เราจะยินดีเราจะมีความชื่นชมยินดี ในความทุกข์ยาก ได้อย่างไรถ้าเราทำได้แสดงว่าเรารู้ว่าเรามั่นใจในพระเจ้าจริงๆแต่หลายครั้งโดยปกติของเราเองเนี่ย เมื่อเราอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก มันยากมากที่มันจะทำให้เราสามารถชื่นชมยินดีได้ แต่ผู้เขียนบอกว่า เขาสามารถ มีความสุขมีความชื่นชมยินดีได้ เพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเขา และพระองค์ทรงรัก เขาอย่างมั่นคงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พี่น้องครับ เราก็ เป็นเช่นนั้น เราก็เป็น ผู้ที่ มีประสบการณ์เช่นนี้เหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าก็เป็นพระเจ้าของเรา พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าของผู้เขียนก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวกับเรา เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะรักเราอย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลงและพระองค์จะไม่นิ่งเฉยถ้า พระองค์เห็นว่าเราอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก พระองค์ทรงรู้และเข้าใจครับพี่น้อง ในยามที่เรากำลังมีความ ทุกข์ยากลำบากมีความเศร้าโศกหรือว่า มีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่มีใครจะเข้าใจเราได้ดีเท่ากับ ผู้ที่สร้างเราก็คือใครครับคือพระเจ้าของเรา เพราะว่าผู้สร้างย่อมรู้ย่อมเห็นแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเรา หลายครั้งเรามีปัญหา พี่น้องมีปัญหา เราไม่รู้ว่าจะไปบอกใครได้เพราะว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเล่าให้ใครฟังได้ แต่ เรายังมีผู้หนึ่ง พระองค์พร้อมที่จะฟัง ทุกอย่างที่เราอยากจะเล่าให้พระองค์ฟัง เราใช้คำว่าเราสามารถระบายความในใจ ระบายสิ่งที่อยู่ในใจของเราออกไปให้พระเจ้าได้ตลอด ได้ทุกอย่าง พระองค์พร้อมรับฟัง และพระองค์พร้อมที่จะ ปลอบใจเรา นี่เป็นพระเจ้าของเราครับพี่น้อง พี่น้องครับหลายครั้งเราอาจจะ ใช้ชีวิต จนบางครั้งเรา ลืมไปว่าสุดท้ายแล้ว เรามีพระเจ้าที่พระองค์เป็นทุกอย่างกับเรา แต่หลายครั้งเราลืมพระองค์ใช่ไหมครับหลายครั้งเราลืมว่า หลายครั้งเราคิดแต่ว่าเราจะไปบอกใครดีเราจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใครดี เราจะพูดให้ใครใครจะฟังเราหรือเปล่าหลายครั้งเราอาจจะคิดแต่มุมมองของความเป็นมนุษย์ ว่าเราจะเอาเรื่องนี้ไปให้เราใครฟังดีแล้วใครจะช่วยเราได้ สุดท้ายเราต้องกลับมามองที่พระเจ้า ทุกอย่างก็ อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า เพียงแต่เราเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ให้เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา ให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา รักเราเป็นความรักที่มั่นคงนะครับไม่เหมือนมนุษย์ มั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้ารักเราอย่างไรพระเจ้าก็รักเราแบบนั้นเสมอมา วันนี้เราต้องมั่นใจก่อนว่า พระเจ้ารักเราเราต้องรู้ก่อนไหมว่าพระเจ้ารักเรา ถ้าเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราและเรามั่นใจว่าพระเจ้ารักเราเนี่ย เราจะ มีความชื่นชมยินดี เราจะมีความเปรมปรีคืนสู่ชีวิตของเรา เพราะว่าเรารู้ความจริงข้อนี้พี่น้อง นี่เป็นสิ่งที่ยาก ยากนะครับแต่ เป็นความจริง นี่เป็นสิ่งที่ยากแต่เป็นความจริง คืออะไรก็คือ มันยากตรงที่เราจะชื่นชมยินดีได้อย่างไรเมื่อเรามีความทุกข์ใจ แต่ความจริงก็คือ ในทุกอย่างที่เราเผชิญนั้น พระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือทุกอย่าง นี่คือความจริง เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่กับความจริงเมื่อเรามั่นใจว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเรา เราก็ต้อง รู้ว่าเราจะผ่านพ้นและทุกอย่างจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราพึ่งพาพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงรู้และเข้าใจ พี่น้องครับ แล้วผมส่วนตัวหวังว่าพี่น้องทุกคนจะมีประสบการณ์แบบนี้ เราจะมาถึงในจุดที่บอกว่า ไม่ว่าวันนี้เราจะเจออะไรก็ตามแต่เราจะชื่นชมยินดีได้ เราไม่สามารถที่เราจะไปเลือกว่าเราจะอยากจะเจออันนี้ไม่อยากเจออันนี้ แล้วแต่ที่พระเจ้าจะให้เราพบให้เราเจอ แต่สุดท้ายแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์นี้เราจะชื่นชมยินดีหรือเราจะปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านั้นมันทำให้เราทุกข์ใจ ตรงนี้เราเลือกได้ นะครับอยากจะให้พี่น้องมีประสบการณ์และสามารถที่จะ ผ่านก้าวข้าม ในเรื่องนี้ไปได้ ไม่ว่าพี่น้องเจออะไร ผมหวังว่าพี่น้องทุกคนจะชื่นชมยินดีได้ พี่น้องจะ เปรมปรีได้ ขอพระเจ้าเมตตานะครับขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราขอให้เรามีชีวิตที่ ชื่นชมยินดีได้ แม้ว่าเรากำลังทุกข์ใจอยู่ เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้และเข้าใจเรา ขอพระเจ้าทรงนำนะครับเราอธิษฐานด้วยกันเนาะ พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรง อยู่กับเราและพระองค์ทรงรู้ ไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ทรงเข้าใจเราพระองค์ทรงพร้อมที่จะ ช่วยเหลือเราอยู่เสมอ ขอเพียงแค่เราพึ่งพาพระองค์ขอเพียงแค่เรามั่นใจในพระองค์ ไม่หวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่เราจะมั่นคงในความจริงข้อนี้ก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงอยู่เหนือทุกสถานการณ์ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เข้าใจเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่วันนี้เราจะ ให้พระเจ้าที่อยู่กับเรานั้นชื่นชมยินดี เราจะมีชีวิตที่ไม่เต็มไปด้วยความทุกข์โศกเศร้าแต่เราจะเต็มมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เปรมปรีในพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพี่น้องทุกท่านที่เราทุกคนต้อง พบกับปัญหามากมายหลายๆอย่าง แต่ว่าขอให้เราตอบสนองต่อปัญหาเหล่านั้นด้วยการชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ และพระองค์จะให้เราได้มีประสบการณ์เหล่านี้เพื่อจะต่อสู้กับเรื่องราวมากมายที่เรากำลังจะเผชิญอยู่ในภายภาคหน้า ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเราแล้วก็ทรงเสริมกำลังเราทุกๆคนในฝากมอบ ตลอดทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าทรงอยู่กับเราแล้วก็ขอให้เราเปรมปรีในพระเจ้าอยู่เสมอไปเราจึงอธิษฐานฝากมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ